เช้านี้พาท่านผู้ชมมา กินลมชมวิว นะครับ พบอากาศพร้อมกับอากาศอันหนาวนะครับกำลังไม่หนาวกำลังหนาวพอดีพอดีนะครับ จาก นู่นเลยครับพัดมาจากข้ามโขงโน่นนะครับ พัดมาพัดมา อันนี้จบอยู่ในฝั่ง ของประเทศไทยเรานะครับที่นครเมืองบึงกาฬยามเช้านี่เลย ลมก็เอ่ยๆนะบางทีก็พัดแรงนะครับ ลมนี่เลยนี่เลยนะครับ หนาวแล้วนะครับ ที่นครเมืองบึงกาฬไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะครับ พอตกมาเช้าวันที่สิบสอง ยี่สิบสองโอ้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ แล้วก็มีลมพัดมา ข้ามโขงมาไกลนู้นนะครับฝั่งประเทศลาวนะครับ พาท่านผู้ชมไปดู ถนนคนเดินยามเช้านะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ ยามเช้าก็ไม่มีใครนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์ เขาจะมีตลาดก็เต็มไปหมดนะครับ ท่านผู้ชม ที่มองไกลๆนู้นก็เป็นศาลาแดงเลยไปหน่อยก็จะเป็นภูเขานะครับ นี่เลย จังหวัดบึงกาฬมีภูเขานะ <laughs> แต่มาเดินแต่มาเดินยืนมุมนี้ก็จะสวยงามมากๆโน่นนะครับภูเขาควายเขียวชอุ่มเลยนะครับ ไม่มีเมฆสักก้อนเลยครับ เช้านี้โอ้อากาศ เย็นไปค่อนข้างหนาวนู่นนะครับ ก็บึงกาฬนี่ก็ เวลาฝนตกก็ตกหนักนะ เวลาหนาวก็หนาวสุดๆนะครับ <coughs> ทีนี้เห็นว่าจะหนาวตั้งแต่นี้นะครับไปจนถึง เดือน กุมภาเลย กลางเดือนกุมภาเลยโอ้ยาวสี่ห้าเดือนเลยนะครับ สนุกหนาวกันนะครับ แต่ก็ไม่หนาวถึงหิมะตกนะ <laughs> ปีนี้จะหนาวน้อยกว่าปีที่แล้วว่าอย่างนี้ตามพยากรณ์อากาศนะครับ พาท่านผู้ชมมาเดินเล่นยามเช้าๆมาดูความสวยความงาม บรรยากาศของจังหวัดบึงกาฬก็คล้ายๆกับจังหวัดนครพนมนะครับ จะมีภูเขาถ้ามองตรงนี้จริงๆแล้วนครพนมไม่มีภูเขานะครับ ก็มีภูเขาอะไรภูลังกา อยู่ในเขตจังหวัดนครพนมนะครับ แต่ถ้าอยู่ฝั่งนครพนม จังหวัดนครพนมแท้ๆก็ อาศัยภูเขาทาง ฝั่งประเทศลาวนะครับ เป็นฉากโอ้สวยงามพอๆกับจังหวัดบึงกาฬเราเนี่ยนะครับ นั่งรถ กินลมชมวิวดูยามเช้าๆจะสวยขนาดไหน นี่เลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ไหนจะมีงานลอยกระทงแล้วนะครับวัน เห็นบอกว่าจะเริ่มวันตั้งแต่ที่หนึ่งที่สองแล้วนะ นะครับของไทย จังหวัดบึงกาฬเรานี่แหละของเทศบาลไม่หละนะครับ จะมาจัดใหญ่โตพอสมควรนะครับงานลอยกระทงปีนี้ผู้แสงสีโอ้สวยงามพอๆกับงานออกพรรษาน่ะนะครับ คงเป็นอบจนะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ ท่านนายกโอ้ท่าน สุดยอดเลยนะครับนายกหญิงนะครับ จังหวัดบึงกาฬ ถ้ามีงานประเพณีสืบสานงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ ไอ เนี่ยนะครับลอยกระทงโอ้ท่านไม่ยอมให้ปล่อยปละละเลยง่ายๆนะครับคอยดูนะครับคอยดูคอยชม วันไหนวันออกวัน <coughs> วันลอยกระทงวันที่ห้านะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะใกล้จะถึงแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสองแล้วแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมฉากสวยงามจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีภูเขาเขียวชอุ่มฝั่งประเทศลาวนู้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ยามเช้าวันนี้ลมพัดมาเอื่อยๆ พร้อมกับลมหนาวนะครับ แต่เข้าไปข้างในโซนลึกๆก็คงยังไม่หนาวนะครับโซน <coughs> อุดรขอนแก่นนะครับคงยังไม่หนาวแต่อันนี้มันอยู่ นอกๆนะครับเขต ติดต่อกับภูเขาฝั่งประเทศลาวนี้อากาศก็ยิ่งหนาวใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีตลาดนัดนะครับทุกวันนะครับยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ตลาดนัดเขาจัดทุกคืนนะครับริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬตรงนี้นะ น้ำโขงก็แห้งนะครับ กระดานนี้ก็แห้งนะ นี่เลยครับ <laughs> ลมพัดมาเอื่อยๆเย็นนะ แล้วค่อนข้างหนาวนะครับเช้านี้นะ ที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ แต่นครพนมก็หนาวพอๆกับบึงกาฬเนี่ยนะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้พอยามเย็นๆหน่อยก็เต็มไปหมดพ่อค้าแม่ค้าเต็มไปหมดเลยเป็นตลาดแต่ก่อนเล็กๆมีเจ้าสองเจ้านะครับ ไปไปมาพัฒนาไปพัฒนามาก็เลยโอ้โหยาวเหยียดเลยพอๆกับตลาดวันศุกร์กับวันเสาร์เลยนะครับ ตลาดเย็น ริมโขงจังหวัดบึงกาฬตรงนี้นะครับ เขียวชอุ่มสวยงามนะต้นไม้ต้นหญ้านะครับตรงนู้นก็ภูเขาควายแล้วนะครับท่านผู้ชม สวย บรรยากาศยามเช้า ที่นครเมืองบึงกาฬครับอากาศหนาวยังไม่หนาวมากอะหนาวพอดีเลยนะครับ แต่เย็นนี้ก็คงจะหนาวกว่านี้อีกนะคอยดู แต่พรุ่งนี้จะหนาวกว่านี้อีกว่าอย่างนี้นะครับ <coughs> บรรยากาศยามเช้าที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ สวยสวยสวยโอ้ภูเขาควายความสวยเลยนะครับ จังหวัดอื่นไม่มีอ่ะฉากนี้สวยมากๆเลยยังอยู่ที่สะพานนี่โอ้โหยิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับ แม่น้ำโขง ที่เลยออกไปหน่อยก็จะเป็นตัวเขื่อนนะครับที่มองเห็นในไกลโน้นนะ เขื่อนริมโขง อันนี้อีกหน่อยก็ถมนะครับเห็นบอกว่าปีนี้นะปีนี้ปีหน้าแล้วล่ะน่าจะปีนี้นะงบประมาณมาแล้วว่าอย่างนี้นะครับจะถมนี้นะ <coughs> ถมตรงนี้แล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับตรงนี้นะครับ <laughs> ถม เอาไว้เป็นที่สาธารณะสวนสาธารณะว่าอย่างนี้ถมอย่างเดียวไม่ทำสระน้ำทำอะไรว่าอย่างนี้นะ ไกลๆโน้นก็จะฝั่งประเทศลาวนะครับ ฝั่งประเทศลาวตรงหัวมุม <coughs> สมัยก่อนก็จะมีตลาดนะครับยามเย็นๆแต่วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะ โอ้โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชมครับ ภูเขาควายนี่นะ โอ้ วันนี้สูงกว่าทุกวันภูเขานะครับอากาศที่มันสูงขึ้นมาก็เพราะว่า อากาศมันสวยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม แต่ก่อนเดี๋ยวนี้นะครับฝั่งประเทศลาวที่มองเห็นในไกลที่ริมฝั่งโขงนั่นนะครับตอนเย็นๆจะมีไฟเต็มไปหมดนะเขามีตลาดแล้วว่าอย่างนี้นะครับโอ้ในไกลโน่นเลยนะครับเขาเปิดตลาดยามเย็นนะครับยามเย็นๆมันก็ฝั่งประเทศไทยเนี่ยนะ ตรงหัวมุมตรงเนี่ยต้องออกมาจากน้ำสองสีน้ำกันเนี่ยนะ มีตลาดแล้วว่าอย่างนี้นะ สวยไหมสวยไหม เอาเป็นการว่าสวยมากๆเลยนะครับน้ำโขง ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นพิธีลอยกระทงนะครับ แต่ก็เลยไปหน่อย ก็เอาเขื่อนนี่แหละนะ เลยเลยลึกๆลงไปก็ น้ำก็ติดกับเขื่อนเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงข้ามกับเมืองปากทานนั่นนะครับ เมืองปากทานตรงนี้ก็ตรงมุมตรงนี้ ยามเย็น มีตลาดเหมือนกับฝั่งประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงนี้นะนี่เลยนะครับ สวยสวยสวยบรรยากาศหน้าหนาว ที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ หนาว ภูเขาเขียวชอุ่มสวยงามนะครับฝั่งประเทศลาว มองไปไปมานึกว่าอยู่ฝั่งประเทศไทยไม่ใช่ฝั่งประเทศลาวนะครับภูเขาควาย